วันนี้มีคลิปไวรัลมาให้ดูนะคะ เป็นชาวต่างชาติวิ่งเข้าโผกอดกันด้วยความดีใจ มารู้ความจริงค่ะ นี่ก็คือคลิปที่คุณแม่ของชาวต่างชาตินะคะ เป็นครีเอเตอร์ชื่อดังชื่อว่าโทมัส มาหาลูกชายที่เมืองไทยค่ะ โดยในคลิปตอนแรกนะคุณโทมัสบอกว่ากำลังเดินทางไปสนามบิน เพื่อไปหาบุคคลคนหนึ่งที่สำคัญกับฉันมากๆเลย พอเจอกันนะวิ่งเข้าโผกอดด้วยความดีใจ มีคนไทยหลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเต็มไปหมดเลยนะคะ บอกว่า welcome คุณแม่มาสู่เมืองไทยนะคะ คุณแม่สวยมากๆอย่างว่าแล้วลูกชายถึงหล่อบางคนก็บอกว่า โอ้โห เห็นต่างชาติมาเมืองไทยแล้วแบบนี้ นึกถึงความอบอุ่น คุณแม่เนี่ยน่ารักมากๆ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วยิ้มตามเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่คนไทยนะคะ ชาวต่างชาติหลายคนก็มาบอกว่า ว้าว น่ารักจังเลย แคโรไลนาบอกว่าครอบครัวนี่แหละสำคัญที่สุดแล้ว ดีใจจังเลยนะ ที่เห็นคุณแม่ของคุณไปเที่ยวกับคุณที่เมืองไทยด้วยดูมาเรียค่ะบอกว่า โอ้ ฉันเป็นคนอินโดนีเซียนะ ฉันเห็นคลิปแบบนี้แล้วฉันรู้สึกมีความสุขจังเลย มีมีบอกว่า โอ้ คุณแม่ของคุณน่ะหน้าเหมือนกับเซลีนดิออนเลยอะแล้วพอคุณแม่มาถึงเมืองไทยนะคุณลูกก็จัดให้เรียบร้อยเลยค่ะ บอกว่าตอนนี้คุณแม่กำลังเล่น Squid Game อยู่ จริงๆไม่ใช่อะไรเลยนะคะ คุณแม่กำลังแกะถุงแกงอยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าแกะยังไงก็แกะไม่ออก คุณแม่บอกว่าแม่แกะยังไงเนี่ย แกะยากเหลือเกิน คุณแม่แกะไม่เป็น แม่ว่าแต่สีเล็บของคุณแม่นี่แซบๆนะคะ สะดุดตามากๆเลยค่ะ จนท้ายที่สุดนะคุณแม่แกะยังไงก็แกะไม่ออก ถอดใจค่ะ วางทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลยไม่กงไม่กินมันละ <laughs> โดยมีคนไทยหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยจะต้องขอ password จากคนขายซะก่อนนะจ๊ะ ไปซื้ออะไรเนี่ยอย่าลืมขอ password เพื่อที่จะได้แกะถุงได้ง่ายๆไง บางคนก็บอกว่าเห็นแบบนี้สงสัยเดี๋ยวเปิดคอร์สสอนต่างชาติดีกว่า วิธีการแกะถุงแกงที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไง บางคนบอกอ้าวคุณแม่ถอดใจซะละสู้ต่อไปสิคะคุณแม่ และมาดูคลิปนี้นะคะ เรียกว่าเป็นไวรัลเลย คลิปนี้มีคนเข้ามาดู 1 ล้านกว่าวิว หลังจากที่โพสต์ไปเพียงแค่ประมาณ 5 วันเท่านั้น โดยคุณพี่โทมัสนะคะ ได้โพสต์ภาพที่กำลังเข้าไปชมสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทย แล้วก็มีป้ายว่าให้ระวังศีรษะ ระหว่างเที่ยวชมสถานที่ในเมืองไทยนั้น แต่ว่าหากคุณมีส่วนสูงเหมือนกับฉัน 191 เซนติเมตร โอ้ มาดูกันเถอะจะต้องเข้ายังไง โดยตรงทางเข้านะ เรียกว่าต้องเอียงศีรษะเข้าอัพพอเข้าไปปุ๊บจับคอนิดนึงจ้ะ แล้วก็พอเข้ามาได้ปุ๊บ โอ้ รู้สึกโล่ง ระหว่างทางนะ เวลาจะเข้าที่ต่างๆเนี่ย โอ้โห คือจะต้องระมัดระวังแล้วก็เอียงตัวให้ได้องศาที่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ค่ะ เพราะว่าคุณพี่คนเนี้ยตัวเขาสูงมากๆเลยนะคะ 190 กว่าเซนติเมตร ซึ่งในคลิปนี้ค่ะบังเอิญก็กลายเป็นดราม่าขึ้นมานะคะเมื่อมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพี่ชายทำไมถึงยืนบนธรณีประตูบางคนก็บอกว่าอ้าวคุณพี่ค่ะเหยียบธรณีประตูทำไมคะแล้วก็มีบางคนนะคะมาบอกว่าทุกๆคนใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งไปดราม่าที่คุณพี่เขาเหยียบธรณีประตูเนี่ยคุณพี่คงจะไม่รู้จริงๆบางคนก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นเรานะเดินได้สบายเลยบางคนก็บอกว่าโอ้ทำไมเหมือนรามอสเลยอะบางคนบอกคุณพี่ค่ะขอโทษนะคะขอถามอีกทีนึงเถอะว่าสูงเท่าไหร่มีคนมาตอบให้นะบอกว่าก็บอกเอาไว้แล้วว่าสูง191เซนติเมตรบางคนก็บอกว่าเป็นคนไทยครับคือสถานที่แรกเคยเข้าไปชมนะแล้วอยู่ดีๆก็มีคนถูพื้นข้างในเข้าไปตกใจมากเลยนึกว่าเจอผีหลอกบางคนมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหคุณพี่สงสัยจะสูง4เมตรนะหัวติดขนาดนั้นโดยมีหลายคนเลยนะมาถามว่าเดี๋ยวนะอยากจะรู้ว่าเขาสูงเท่าไหร่หรอโดยมีคลิปหนึ่งนะเรียกว่าเป็นคลิปที่มีคนเข้าดูเยอะที่สุดเลยก็คือมีคนเข้าดูถึง11ล้านวิวคลิปนี้คือคลิป Presentation ของคุณพี่โทมัสค่ะ Present ตัวเองบอกว่ากระผมนะครับตอนนี้อายุ 32 ส่วนสูงอยู่ที่91เซนติเมตรมาจากสาธารณรัฐสโลวักซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคยุโรปนั่นเองจ้ะและคุณพี่โทมัสนะคะก่อนหน้านี้เพิ่งจะกลับมาเมืองไทยเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมานั่นเองค่ะโดยคลิปวันที่คุณพี่เขากลับมาบอกว่าโอ้สวัสดีทุกคนตอนนี้กลับมาที่กรุงเทพแล้วนะจ๊ะมีความสุขมากๆเลยที่ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งยังคงรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลาแถมยังส่งจุ๊บๆให้กับแฟนๆทุกคนอีกด้วยนะคะโดยเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนไทยเนี่ยน่ารักจริงๆเหมือนกับที่ต่างชาติเขาบอกเลยเวลามาเมืองไทยเนี่ยจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายคลิปนี้ก็เช่นกันค่ะมียอดวิวประมาณเกือบ 160,000 วิวแต่ว่าคอมเมนต์นั้นสิเยอะมากๆเกือบ 3,000 คอมเมนต์แน่ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เป็นคนไทยทั้งนั้นเลยบอกว่าโอ้ยน่ารักจังเลยอะต่างชาติพยายามพูดภาษาไทยหลายๆคนก็บอกว่า Welcome to Thailand นะจ๊ะขอให้มีความสุขมากๆเมืองไทยคิดถึงคุณเช่นกันยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้ะมาเลยนะจ๊ะมาอยู่เมืองไทยเถอะคนไทยทุกคนนะคิดถึงคิดถึงแล้วหลายคนก็มาคอมเมนต์แบบแหมไม่อายนิ้วเลยนะไปชมเขาว่าหล่อบ้างไปชมเขาหน้าตาดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วแบบว่าแหมเธอเก็บอาการนิดนึงได้มะดูสิขนาดบางคนบอกว่าอุ้ยทำยังไงอยากจะมีแฟนแบบนี้บ้างจัง ตายละเป็นผู้หญิงไทยต้องสงวนท่าทีนิดนึงค่ะบางคนไปชมเขาเลยบอกอุ้ยหล่อมากแหมใจเย็นๆนะคะบางคนก็บอกว่าเชื่อเลยค่ะแหมต่างชาติมาไทยมาบอกว่าคิดถึงกรุงเทพขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อยู่เมืองไทยนานๆคือในคอมเมนต์เนี่ยมีแต่คนไทยเข้าไปคอมเมนต์ทั้งนั้นเลยแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงด้วยสิโดยก่อนหน้านี้นะคะคุณพี่โทมัสเขาได้ไปที่ประเทศมาเลเซียมาค่ะโดยมีคลิปหนึ่งนะมีคนเข้าไปดูเยอะมากเลยมีคนเข้าไปดูหลักแสนวิวเพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยได้ไปเดินเล่นอยู่ใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์นะสิโอ้โหเรียกว่าสูงโดดเด่นท่ามกลางคนเอเชียเลยนะคะ ระหว่างที่กำลังเดินเล่นที่ตลาดนัดแม่ก็หมุนไปหมุนมาทำหน้าตายิ้มแป้น โดยคลิปนี้นะมีคนคอมเมนต์เกือบ 1,000 คอมเมนต์ค่ะ แล้วก็เช่นกันนะพอกันเลย ถ้าเกิดเข้าไปดูในคอมเมนต์นี่ส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้หญิงบอกว่าว้าว you look so handsome นะล้อหล่อ แล้วก็แบบมีคนไทยหลายคนก็ไปคอมเมนต์แบบเยอะมากๆเลยนะคะ แถมยังคอมเมนต์เป็นภาษาไทยอีก แหม ซึ่งก็มีคนมาเลเซียหลายคนเลยอะเข้าไปบอกว่า Welcome to Malaysia นะจ๊ะ ซึ่งตอนที่คุณพี่เขาไปเที่ยวมาเลเซียนะคะ ก็ได้ไปเฉิดฉายอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ค่ะ บอกว่าที่นี่นี่น่าทึ่งมากๆเลยนะ มาดูสินี่คือวิวตึกที่สูงที่สุดในมาเลเซีย ว้าว ตอนกลางคืนเนี่ยเปิดไฟแบบว่าดูสวยมากๆเลยซาราซาบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะ เห็นแบบนั้นแล้วเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลย บางคนก็บอกว่าวิวอะสวยนะ แต่ว่าแม่นายแบบในคลิปเนี่ยน่าดูกว่าวิวซะอีกอะลิลี่มาคอมเมนต์บอกว่าคุณโทมัสช่วยมาเที่ยวที่สิงคโปร์บ้างสิคะ อยากจะให้ไปเที่ยวสิงคโปร์บ้างจังเลย บางคนก็บอกว่าโอ้โหวิวเนี่ยคือวิวที่สวยที่สุดเลยนะ ถ้าเกิดใครมามาเลเซียแล้วพักอยู่ที่ W Hotel แล้วก็รับรองว่าจะได้ชมวิวสวยๆแบบนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมคะว่าตอนนี้นะมีข่าวที่โด่งดังมากๆเลย เพราะว่าทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะและวัฒนธรรม ได้เปิดเผยตัวเลขของนักท่องเที่ยวในมาเลเซียเขาบอกว่ามีสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนสูงกว่าที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ โดยในปี 2024 ได้ตั้งเป้าหมายอยู่ที่ 27.3 ล้านคน แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนจริง สูงถึง 38 ล้านคนค่ะ เพราะฉะนั้นในปี 2024 การจัดอันดับนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งในอาเซียน ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเยือนเยอะที่สุดในอาเซียนนั่นก็คือประเทศมาเลเซียค่ะ แซงไทยไปแล้วนะคะ โดยมาเลเซียเนี่ยมีนักท่องเที่ยวอยู่ที่ 38 ล้านคน ประเทศไทยตามมาเป็นอันดับที่ 2 ค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ 35.54 ล้านคน ส่วนอันดับที่ 3 คือเวียดนาม 17.5 ล้านคน สิงคโปร์ตามมาเป็นอันดับที่ 45.3 ล้านคน อินโดนีเซียอันดับที่ 52.66 ล้านคนค่ะ อันดับที่ 7 คือกัมพูชา 6.7 ล้านคน อันดับที่ 8 ฟิลิปปินส์อยู่ที่ 5.43 ล้านคน อันดับที่ 9 สปป.ลาว 5 ล้านคน และอันดับที่ 10 คือเมียนมาอยู่ที่ 900,000 คนค่ะ คิดว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวมาเลเซียมากกว่าประเทศไทย เพื่อนๆอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ